ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับชมการแสดงชุดที่สอง เลยนะครับเชิญครับนักแสดง ชุดที่สองนี้จะเป็น ชุด รำแกลมอ รำแกลมอ แกลมออันนี้เป็นภาษาส่วยพื้นบ้านครับภาษาส่วยจากกวย พื้นบ้าน เป็นพิธีพิธีหนึ่งนะครับในการ ปฏิบัติกิจกรรม เล่นของเล่นเล่นของขลังอะไรต่างๆของแถบ กัมพูชา มีส่วยมีอะไรนะครับแถวนี้ ต้องตั้งครูสำหรับผู้แสดงนะครับ ผู้แสดง ท่านอาจจะเห็น นักเรียน ตัวใหญ่ๆนี่ก็คือผู้ฝึกสอนนะครับไม่ใช่นักเรียนนะครับเป็นคุณครู คุณครูนะครับ กิจกรรมที่ท่านได้เห็นเมื่อสักครู่นะครับก็เป็น ผลผลิตจากคุณครูคนนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านรายนามผู้แสดงก่อนนะครับ คนที่หนึ่งนะครับเด็กหญิงธิดารัตน์เสือกมาไหนคนไหนหนอ คนที่สองเด็กหญิงบัวแก้วขันทอง คนที่สามเด็กหญิงสุภัสสรจินดาศรี คนที่สี่นะครับเด็กหญิงปณิตาดาราย้อย น่ารักแท้และคนสุดท้ายยืนอยู่ตรงกลางก็เป็นคุณครูฝึกสอนนะครับคุณครูสมโพธิผลดี เป็นคุณครู ขอเชิญท่านผู้ชมและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับรับชมการแสดงได้เลยนะครับ
ไปลงไหนมา ชิบหายมันช้าไปแหม เราบอกว่าเลย ไม่ตามมานะผม10 หมู่บ้านผมรับนะ อาจารย์หรือเปล่าไม่ใช่เอาหัวมากัน
ศิลปะการแสดงที่ท่านได้ชมอยู่ในขณะนี้เป็น ศิลปะพื้นบ้าน รำแกลมอ อ่อนช้อยเป็นศิลปะผสมผสาน เป็นศิลปะพื้นบ้านนะครับแถว อีสานใต้ของเรานะครับมีบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแถวนี้นะครับ ซึ่งหาชม ได้ไม่ง่ายนัก นะครับ ทำไปเรื่อยๆแล้วผีจะเข้าสิงนะครับ ผีเข้าสิงเสร็จแล้วก็ เขาจะถาม ใครเข้ามาทำอะไรอย่างนี้นะครับ นี่เข้าแล้วครับเข้าแล้ว ระวังครับระวัง ซึ่งเป็นศิลปะประยุกต์นะครับของ ศิลปินนักแสดงครับแล้วก็เป็นคุณครูบาอาจารย์ด้วยนะครับ เป็นตัวแทน แสดงท่านผู้มีเกียรติได้รับชมการแสดงครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงนะครับผม โอ้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนักแสดงเดี๋ยวก่อนครับหน้าตา